ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดขอนขาวใส่น้ำยานางข้นๆพี่น้องใส่ผักอีตูใส่ อะไรอะใบชะอมผักชะอมพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย จัดบ้านแต่เช้าๆยังบ่แล้วจักเที่ย หิวก่อนซ้ำ เห็ดขอนขาวไม่รู้ว่า เหนียวไหม อืมอร่อยจัง อืมไม่เหนียวนะ อร่อย
อ๋อ เผ็ดอ่ะ โดนพริกไป
ยำ
อืม
น้ำปลาร้านัวๆน้ำข้นๆ อร่อยมาก หมูอ้วนไม่มีกับข้าวกินนะ ต้องกินแกงเห็ดกับฉันเนี่ย
ทำใจกิน อืมชะอุ่มแกงเป็นยอดเลยเว้ยเฮ้ย
อืม
หาต้มตับนี่
อ่อนนี่ขึ้นอย่างไร เดี๋ยวแต่เอายอดอ่อนๆเขาแล้วเขาดาว แซ่บแซ่บมาจาก อร่อย
เจมตักแกงเห็ดมันกินไปเกินไป มันจะทาเองอ่ะ
สั่งไหมล่ะ ตามหมดแล้วไม่เคยกินแล้ว
ตักมาหมดเลย
แต่มันนี่เลย
อืม
เอากินไปสิเลอะ
เพราะตรงนั้นเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาเหม็นปลาร้าบ่นกัน
ไปหมด
เอาไหม
ของบ้านเหรอ
หมดเลยกู
หกเจ็ด หกหมดเลย
กินเถอะชาหมดเลย
กินยังไงอ่ะ
อืม แต่มันยิ้ม มัน
หมันใจก็
กินมาก กล้วย กัดเอา กัดเอา แต่แม่จะเอาผ้ามาเช็ดก่อน
กินไปกินไปทั้งหมด อืม กัด กัดเอาเนี่ย
หกหมดแล้ว
กัดเอาน่ะกัดเอา
เขาฟัง
ช่วยกรอบอะกัดเอา ไม่อยากทิ้งอะมึงทิ้งตีจริงๆเหรอมึง ก็มันไม่กัด
แค่นี้ก่อน เดี๋ยวกินต่อ เดี๋ยวกินต่อได้พี่น้อง
ไม่ได้สวัสดีจ้า
แซ่บแต่พี่น้องเดี๋ยวไปกินต่อหลังไม่ ไม่กลับขอบคุณอะไรครับ ที่ติดตามรับชมซอยก็ไหลก็แซ่ซองซอยขอยสองคน ไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับบาย